โอ้ยสู้ Enderman นี่มันเหนื่อยจริงๆนะ
ไปทางนู้นเชื่อกู
ฮะโอเคงั้นมึงนำเลยกูจะตายแล้ว
ไปทางนี้ กูว่าจะตายเหรอแค่ชีวิตเดียวเอง
นำเพื่อนนำ ฮะเหลือแค่หัวใจเดียวเหรอ กินอะไรสิมันเลือดจะได้เพิ่มต้องกินของอะ
เออกินสเต็กก็ได้
อุ้ยซอมเบะซอมเบะซอมเบะ ซอมเบะมา
กินไก่ก็ได้วะ
อะไรมากกว่าแค่ซอมบี้วะไม่กลัวหรอก ข้างหลังมึงมีอะไรไหม ข้างหลังไม่มีนะ ไม่ต้องเรียกเพื่อนนะไม่ต้องเรียกเพื่อนนะคนเก่าจริงๆไม่ต้องเรียกเพื่อนเว้ย โธ่ มาดิ มาดิ
สายยาวๆพันไปรอบ
ตาย
มานี่มา มอสทำทางลงแบบดีๆหน่อยเร็วอู้
ๆผ้า
โคตรเฟี้ยวมา
เฮ้ยไงกูว่าแล้วกูเจอเหมืองร้างแล้ว
โอเค เยี่ยมเลยครับจังหวะนี้เจอเมืองแล้ว อุ้ยร้อนอะ เราว่าขึ้นไปตั้งหลักก่อนไหมโอเค
นี่ไงเจอแมงมุมเลยครับ
โอเคมอสตอนนี้เลือดกูเต็มหลอดละ
เฮ้ยนี่ไงเจออะไรด้วยเฮ้ยดูเจอ
วิ spawn monster spawn ขุดขุดอุ้ยขุดหนีหนีหนีเร็วๆหนีบอกให้หนีบอกให้หนีบอกให้หนี
นี่ไงนี่ไง กูหนีไม่ได้ว่ะ
ตายแล้วเหรอ
กูอยู่ข้างหลังมันอะอยู่ข้างหลังมัน
อุ้ยอุ้ยมอสฆ่าเลยตีตี
ตอนที่มัน นอน
ตีไม่ได้มึง
ตี
ไม่ได้
ดูกู
นั่งขึ้นมาปุ๊บมันปวดเลย
วิ่งไล่มันไม่ทัน มึงตีนี่อ้าวตายแล้วไอ้เพื่อน
เออดี เออนั่นแหละเก็บของเลยเก็บเวลด้วย
มาลงมา
เพราะตอนนี้กูจะตายโอเค นั่นแหละมอสตรงนั้นแหละ
ไป
โอเคครับ
ต่อมัน skull monster มันทำอะไรได้วะ
spawn monster เอาไว้ทำไอ้นี่ที่อุ๊ยมอสต้องจะขุดต้องตั้งใจนิดนึงนะเว้ยไม่งั้นแม่งออกมา อุ๊ยอุ๊ยอย่าเพื่อนอย่าเฮ้ย
อุ้ยตีโอ้อัพ
อุ๊ยอุ๊ยมอสชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เฮ้ยมอสชิบเป๋งชิบเป๋ง
ใช้ยาหม่องพอก
ครับมันตีกูอะ
สโลมปวดแล้วก็สโลม
โอเคมอสกูจะตายแล้ว
อ้าว
กูจะตายแล้วอะ
เออแล้วของกูอ่ะ
อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นไปหาไปที่เก่าแกอะ
เออเอามา อุ้ยงานเข้าแล้วกู
วิ่งไป
เป็นแคปซูล
อะไรเหรอ อุ้ย
เออต้องไปถามแล้วเลยพวกที่มัน
เกิดอะไรขึ้น
งานเข้าแล้วกู
มียาแผนโบราณ
เกิดอะไรขึ้นครับ อุ้ยอุ้ยรีบขุดเลยรีบขุด กูเก็บของแทนมึงก็แล้ว
จะเป็นยาเป็นอายุวัฒนะ
ตก อุ้ยแต่ได้แครอทเฉยเลยว่ะ เออแล้วก็ได้ทอสอันหนึ่ง
ลองดูตามร้านขายยา
โอเคขุดเรียบร้อยครับ จังหวะนี้ แต่ขุดเราไม่ได้ของก็
เฮ้ยเจอของดี
ของอะไร
มาดูมาข้างล่างมาข้างล่างที่มันมี
กูจะตายโอเคไม่เป็นไร
เฮ้ยนั่นอะไรเฮ้ยนั่นใช่
ลอยอยู่อ่ะ
ไหนไหนไหน
หรือว่าใช่
มาดูเห็นปะมึงเห็นหีบปะ
นั่นว่าใช่ ไอ้นนก็ใช่ไอ้นี่ก็ใช่แสดงว่ามอนเจอเพชรแล้ว
ไหนไหน ของดีอะไรล่ะ อู้ diamond
มอน
กูบอกแล้ว
เจอเพชรแล้วโย
เจอเพชร
มอนเจอเพชรแล้วเย่ มอนเจอเพชรแล้วโย
อยากจะกรี๊ดว่ะ
เฮ้ย เพชรสองอัน
นั่นแหละเพชร2 อัน
โอ้แม่งมาเลยครับ
โอ้โหจัดเต็มเว้ยแต่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเราตายเราขึ้นไป
เพชรแตงโม
save ก่อนมอส safety เข้าไว้ตอนนี้ถ้าเกิดเราตายเพชรจะหายนะเว้ย
เหรอ
เราต้อง mark ไว้ที่นี่ที่ไหนอะ ไม่อย่างนั้นนี่โอเคเรามอสเราขึ้นก่อนตอนเนี้ยเราไว้อะไรเราไว้วางใจอะไรไม่ได้อ๋อ
ขึ้นยังไง ดาบของข้า เฮ้ย
นู่นไปอีกไปอีก
ตาย
มอสเดี๋ยวกูกระโดดมาเก็บให้มา
กระโดดไปเหรอ
กูมีหลอดอาหารเต็มเฮ้ย
เฮ้ย กูไม่เหรอฮะ
เอ้ยเอ้ยชิบหายแล้วมอสกูกำลังจะตกเป็นเป้าของไอ้นี่
ระวัง ทุบหน้าทุบมาก
เฮ้ยมอสต้องช่วยด้วยช่วยกูหน่อย
เอ้ยนี่ไง
เออมา
ตายสุดหน้า
โอเควิทีมเวิร์กอะทีมเวิร์กเป็นสิ่งสำคัญเว้ยทีมเวิร์ก
เฮ้ย spawn monster โอ้โหนี่ใยแมงมุมอย่างเหนียวอ่ะ
เฮ้ยมอส ของเต็มโอเค ของเต็มนะ
โอ้ยใยแมงมุมเหนียวว่ะ
เหนียวไงเอ้า พี่เล่นลงมาเพื่อ
ขึ้นไม่ได้ว่ะ
พี่เล่นลงมาเพื่อ นี่ไงตกด้วยกันเลย ขุดด้วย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 ขุดยากด้วยนะเนี่ย
แม่งใช่ว่ะ โอ้แล้วกูจะไปยังไงอ่ะ
เนี่ยรอถึงพื้นอะถึงพื้นเท่านั้นแหละรอถึงพื้นแล้วขึ้นดิน แล้วก็อย่าพี่เลนลงมาอีกนะโอเคถึงแล้วเว้ยโอเคไป เฮ้ยเราลองมาดูตรงนี้อุ้ยอะเหล็ก
ทอสปักทอสปักทอส
เหล็กว่ะเหล็กว่ะ เหล็กว่ะเหล็กว่ะ ข้างบนมีอะไรไหม
ว่าเราน่าจะลงไปข้างล่างมันไม่มีอะไรแล้ว
ผ่าน โอเคเหล็กครับขุดขุดเลย ดูหลังให้กูด้วย
คู
โหการลงเหมืองครั้งนี้เป็นการลงเหมืองที่มันที่สุดในชีวิตกูแล้วเนี่ย
แม่งเจอเพชรครั้งแรกในชีวิตกูเลย
ครับผมแต่ว่าเราต้อง safety สักนิดนึงนะฮะโอเคมอสเนี่ยกระโดดได้แล้วโอเคมา อุ้ยโอเคครับ
ไปไหน
ขึ้นดิไม่ไหวแล้วเหนื่อย
ไม่ลง
safety แล้วก็ลงมาเอาเพชรเลย เก็บของให้หมดอะทุกอย่างเก็บทุกอย่างเลยแล้วก็ลงมาเอาเพชรอย่างเดียว
เออช่วยด้วย
ตอนนี้เราขุดทุกอย่างที่ขวางหน้า
เข้าแล้วลงไปว่ะ
ฮะ
ลงไปในแมงมุมอีกแล้ว
อ้าวกำ ทางนี้ฝั่งนี้มีอะไรไหมโอเคไม่มีนะ
ทีพีกูมาดิทีพีกูมาดิ
ไปไหน มึงอยู่ไหนเนี่ย
กู มึงกูอยู่ที่ใยแมงมุมอ่ะ
กูทีพีมาแล้วนี่
เออนี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้ว
อย่ามาอึน
กูไม่อยากอยู่ในที่ซอมบี้เว้ย
อย่ามาอึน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 อย่า
เอาอยู่ไหนอ่ะ
ฮะอยู่กับกูไง
อยู่ไหนวะ อ๋อนี่ไง นี่ ไง
Hello world
โอ๊ย
อ้าวโทษโทษไม่ตั้งใจ อุ้ยเหล็ก19อันไม่มอสกับ Ender Pearl อีกอันนึง
Ender Pearl คืออะไรอ่ะ
เอาไว้ warp แต่เอาไว้ไป The End ด้วยแหละ
The End
ต้องหา ต้องหาเขาเรียกว่าอะไร เป็นที่ที่ไป The End อะประตูอะ
เพชรที่เรา
ตกใจ ตกใจอีกแล้ว
ต้องทำอะไรมันได้กันแน่วะ enchant อย่างเดียวเหรอ
enchant แล้วก็ทำดาบทำเกราะครับผม ไอ้มอสกูกลัวตรงเนี้ยมันเอ้ยทำไมกูได้ยินเสียงไก่วะได้ยินเสียงไก่แถวเนี้ย รู้ว่ามันอยู่ใกล้ๆฟาร์มไก่แล้ววะ
กูก็ไม่
เออเป็นไม่ได้ งงแป๊บได้ยินเสียงไก่อะตอนนี้เนี่ยได้ยินจริงๆนะ อุ้ยมอส
อ้าวไปไหนต่อ
ลงไปลึกอีกว่ะ วู
เออลงไปเลยล้งไป
อุ้ย
กู safety ไม่ได้อ่ะกูยังอยู่นี่อยู่เลย
setting อะไรอะไร setting อุ้ยลาวา
กลับขึ้นบ้านอ่ะ
มอสเจอโจทย์แล้วเว้ยลาวา
เออนั่นไง dungeon ของแท้
ลาวาเว้ยลาวาเราเอามาทำไอ้นี่ครับเราเอามาทำ
โอ้โอ้ซอมบี้เลยครับ
เครื่องปั๊มหินนั่นเองแต่เราไม่ได้ทำ มอสมันไปทะลุอีกที่นึงอ่ะ
ที่
อุ้ยมานี่
นะ
โอ้ลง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 เลย
ลงมาทำไมอ่ะ
อุ้ยขึ้นเลยอุ้ยมอสมันมีเหล็กว่ะ กูจะโลภดีไหมโลภเถอะ <laughs> มีด้วย เฮ้ยเจอกล่องอีกแล้วเว้ย จังหวะเนี้ย อู
เขาไม่ให้
้เหล็กเหล็กเหล็ก อุ้ยเดี๋ยว กูจะขึ้นยังไง
เออนั่นแหละ
แต่ของกูเต็มอ่ะของกูเต็มแล้วอ่ะมึงเก็บของเลยเก็บเลย
เออ
กูจะสำรวจในเมือง
เก็บของเลยเหรอ
เออเก็บเลย
เก็บนี่หีบไปนะ
เออเก็บทั้งหมดในหีบอะ เก็บทั้งหมดเลยแต่ก่อนมันมี seed ปะ
เออขนมปัง
อันนี้อะไร pumpkin seed <gasps> มอสเรากำลังจะมีสมาชิกในครอบครัวใหม่แล้วเว้ย
เออ
ไอ้นี่ไงมนุษย์หิมะ มาเล่นตุ๊กตาหิมะด้วยกันไหมโอลาฟครับโอเรากำลังจะมีโอลาฟแล้วครับโอลาฟตัวแรกของซีซั่นนี้ครับ
เฮ้ยแต่ตอนนี้กูตายแน่
ทำไมเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
อ้าวกำ
เฮ้ย ทีพีมาหน่อยดิเพื่อน
มึงอยู่ไหนเหรอ อุ้ย
อุ้ยได้ยินเสียง Herobrine
ฮะ เสียง Herobrine มันก็อยู่ใกล้กูเดียวนี่หว่า เสียงหลอนดิไม่ใช่เสียง Herobrine หรอก Herobrine ไม่ได้เจอง่ายๆนะเว้ย
แล้วมึงอยู่ไหนวะ
อยู่นี่ ขุดเหล็กอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ก็หินมันบังมึงอยู่อะ
เมื่อกี้แม่งโคตรหลอนเลย
เสียง Herobrine จริงเหรอวะ
ไม่รู้เลยมัน
ก็นั่นแหละเสียง Enderman
เออ
ไม่รู้เรื่อง
กูนึกว่า Herobrine
เดี๋ยวคราวหลังอย่านึกอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าสิมันหลอนนะ
อะไรนะ มนุษย์หิมะอะไรมึง
มันหิมะไง snowman น่ะ
แล้วต้องมันทำยังไงอ่ะ
ก็ปลูก pumpkin ปลูกไอ้ฟักทองแล้วเสร็จแล้วก็ เอา
อ๋อโกเลมเหรอ
snow snow golem อะ
อ๋อแล้วพอมันเราตีมันมันก็จะปกป้องเรา
ไม่ ถ้าอันนี้คือมันจะปกป้องบ้านด้วยการพ่นหิมะ
แล้วมันไม่ปกป้องเราเหรอ
มอสเราว่าเราขึ้นกันเถอะ มันปกป้องเรา ปกป้องเราจากภัยอันตราย เก็ตบอก
แล้วซอมบี้ก็จะตาย
เออมันจะปาแต่สิ่งที่ดีที่สุดก็คือ iron golem iron golem ถึกสุด เพราะฉะนั้นเราต้อง ทำ iron golem อุ้ย มันไปทะลุอีกแล้วอะโคตรเหนื่อยใจเลย เฮ้ยตอนนี้เราก็มีเหล็กเยอะนะแถมมี pumpkin ด้วยอะ
พอมากินเขากินคืออะไรวะ
แม่งเอ้ย ก็คือฟักทองอะอุ้ย
อ๋อ เฮ้ยอะไรอะไร
เสียงซอมบี้ว่ะ
ตัวอะไรเป็นเมียตัวอะไรดิ
เดี๋ยวเรามาทำ iron golem ดีกว่านะ
เอาคือเอาอะไรเอาอะไร
เอาบล็อกเหล็กอุ้ยทำไมมีเสียงซอมบี้วะกูไม่อยากสู้แล้วนะเว้ยกูไม่อยากบูแล้วตอนนี้กูอยากขุดอย่างเดียวอะ
ถ้าอยาก
<sighs> เหนื่อยใจ
จะตายแน่ตอนนี้กูกำลังคุ้มกันมึงอยู่เพราะกู
โอเคตอนนี้เหล็กเยอะอะตอนนี้นี่กูเหล็กตัวกูเหล็กเยอะมากอะมากแบบมากที่สุดอะ
มากที่สุดในการเล่นของ Minecraft
49 อันอะถ้าเกิดเผาก็คงจะเยอะอะ บวกกันที่บ้านด้วยอะ ไม่มีแล้วนะโอเคมอสขึ้นจำทางขึ้นได้ป่าวะ
ไม่ได้วะ
จำได้นะกูจำได้กูจำได้
กูคือ มามั่ว
กูจำได้กูจำได้มาตามกูมา
เดินมามั่วมั่วแล้วมันก็ไปไหนก็ไม่รู้ของแม่ง
กูจำได้ นะ
เอ้ยมึงก็รอกูด้วยสิ มึงไม่รออะไรเลยมานี่หากู
ขุดทุกอย่างอะตอนเนี้ย ต้องขุดทุกอย่างอะ
มันทะลุไปอีกทางหนึ่งจริงเว้ย
ใช่
แล้วอยู่ไหนวะ
ขึ้นทางที่อยู่บนสุดเว้ย กูจำได้แค่นี้แหละ แต่ไปตามท็อตอะตรงไหนมีท็อตเท่านั้นแหละ ที่เราเคยผ่าน ทางที่ทางตัน ทางไหนที่ดีคือทางที่ดีคือทางตันเว้ย โอเคน้ำมอสแสงสว่าง ขึ้นทางน้ำแล้ว
มึงดูกูดิ
กูจะตายละชิบหายแล้วจังหวะเนี้ย โอเคปักท็อตครับหายใจได้โอเค โอเคมาโผล่แถวบ้านพอดีอ่ะโอ้โหโคตรเฟี้ยวเลย
แต่แดมขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์เออมาพอดี
แต่แดมแต่แดม อุดน้ำให้ด้วยครับเปิดมา เยี่ยมอ่ะโอ้โหได้ของเยอะอ่ะมันมากเขาเนี้ย
ไปเราไปปลูกเมล็ดฟักทองกับเมล็ดแตงโมเหอะ
ชื่นใจว่ะเขาเนี้ยมอส มัน บูเต็มที่จริงๆวันเนี้ย
ไอ้แบงค์อิจฉา
นะฮะโอ้โหชื่นใจที่สุดในรอบหลายปี โอ้ไม่ง
เฮ้ยแล้วก็เราได้เก็บเมล็ดฟักทองกับเมล็ดแตงโมมาด้วยนะ
ตึงตักตึงตึง อยู่กับมึงอ่ะ
เราใช่ไงเดี๋ยวขอ แครอทนี้แม่งมาได้ไงวะอย่างงงอะ
นึกว่าไม่ได้เก็บมาฮะ
แครอทอะ
แครอท หมู่บ้าน NPC ครับ ข้างบนยังมีฐานอีกชุดหนึ่งอ่ะโอ้เยอะมากตอนเนี้ย
แครอทกูได้มานะ
แร่เราเยอะมากครับ ฮะมีเหรอ
แครอท มี
ฮะ มีได้ไงไปไหนมา
กูมี ไม่รู้อ่ะ
ไหนไหนอยู่ไหนตอนนี้มึงอยู่ไหน
อยู่ตรงฟาร์มมันแหละ
โอ้เฮ้ยแล้วมึงได้แครอทจากไหนวะ
ไม่รู้อ่ะ
อ้าวชิบหาย
มาดูดิกูมีจริงๆ
อ๋อซอมบี้ drop แน่เลยมึงฆ่าซอมบี้ถ้าซอมบี้ drop แครอทไหนไหนไหน
อ่ะ นี่แบะแบะแบะ
เออนั่นแหละซอมบี้ drop แครอทมาเออดีตอนนี้เราจะมีฟาร์มหลายๆฟาร์มแล้วฮะ ฟาร์มหลายๆอย่างนะโอ้โหสดชื่นจริงๆวันนี้ เต็มอิ่มจุใจ
ไอ้ creeper แม่งระเบิดไงซอมบี้แม่งอยู่พอดีก็ตุ้มหมด
แหลมอะวันนี้ โอ้โหโคตรดีใจเลย <sighs> สดชื่น
ที่อยากเข้าไปใกล้เธอ
ใกล้เธอ กูลืม ครับกล่องก่อน
ดูเฮ้ยแล้วเมล็ดฟักทองกับเมล็ดแตงโมแต่ถ้าแตงโมนี่มัน
ใจฉันสั่นเมื่อได้ยินเสียงเธอ เอามากินได้ครับ
ดูอุ้ยไม่โหได้เมล็ดเยอะมากอ่ะเอาจริงๆนะ
จริงเหรอ
เดี๋ยวย่าง
ดีใจแป๊บเย่เย่เย่ ตะโอเคเก็บของเว้ย เก็บของที่ได้มาทั้งหมด
ข้าเอ้ยไอ้ขนมปังนี่มันย่างได้ไหมเนี่ย
Ender Pearl อะไรเก็บครับโอ้โหภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นคนไทย
อยากขยับเข้ามาใกล้เธอ
เข้าไปใกล้เธอจุ่มปะจุ่มจุ่มจุ่มปะจุ่มจุ่มจุ่มปะ
กูเก็บให้มึงเองเหล็กอ่ะ
ได้เลย กินอาหารก่อนนะโอ้โหคราวนี้ต้องฉลองกันให้เต็มที่เว้ย
ที่ คนแรกเจอ ที่เธอเอา
เพอเอาไปคิดล่ำ
คิด ละเมอ
เอาละสำหรับ part นี้ก็จบกันดีกว่านะโหมันตื่นเต้นจริงๆนะสำหรับ part นี้ สวัสดีไซโยนาราชาผม โอ้ย spider <laughs> บ๊ายบาย
อยากขี้
เข้าไปใกล้เธอ อยากรู้จักตั้งแต่ได้เจอ ใจฉันสั่นเมื่อได้ยินเสียงเธอ ตั้งแต่วันแรกเจอ ก็เผลอเอาไปคิดละเมอ พอรู้จักก็อยากจะ